สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านนะฮะพบกันอีกครั้งใน YouTube Channel โหราภาษากฎหมายกับผมทนายแบงค์นะฮะคลิปนี้เป็นคลิปประจำเดือนพฤษภาคม 2564 จะเป็นอย่างไรก่อนจะไปรับชมกันนะครับฝากประชาสัมพันธ์สัก2เรื่องนะฮะแจ้งให้ทราบ ท่านที่ประสงค์จะดูดวงกับผมนะใต้คลิปนะครับผมมี ID Line ให้นะครับสามารถดูได้ที่ใต้คลิปนะครับกับอีกวิธีหนึ่งนะครับผมมี QR code ไว้ให้ตลอดทั้งคลิปเลยเพราะฉะนั้นนะสามารถสแกน QR code ที่หน้าจอติดต่อเข้ามาดูดวงกันได้นะครับเรื่องที่2เนี่ยผมไม่ได้ทำคลิปดาวใหญ่ย้ายคือดาวพฤหัสที่ผ่านมาแล้วผมไม่ได้ทำคลิปดวงประเทศไทยนะครับสาเหตุก็เพราะว่า กลัวจะตื่นตระหนกกันนะครับคือดวงประเทศไทยยังเป็นช่วงที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอีกอย่างหนึ่ง พูดไปแล้วเนี่ยมันจะมีแค่บางคนเท่านั้นแหละที่อาจจะสัมดวงของตัวเองเนี่ยจะปรับเข้ากับสถานการณ์ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยทำให้ผมไม่ได้พูดไม่ได้ทำคลิปออกมาถ้าสมมุติว่า มันเป็นเรื่องการพูดถึงอนาคตนะในปัจจุบันเราพูดไปมันยังไม่เกิดขึ้นแล้วมันเกิดความตื่นตระหนกขึ้นมาเนี่ยผมมาถูกดำเนินคดีสบายเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ถ้าท่านไหนเนี่ยดูดวงส่วนตัวกับผมแล้วอยากรู้ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงผมจะอธิบายให้ฟังแล้วก็จะบอกให้ว่าวิธีการดำรงชีวิตหรือการแก้ไขปรับปรุงดวงชะตาให้อยู่ได้ในสถานการณ์แบบนี้นะครับจะอยู่ไง เอาเป็นว่าผมพูดมาหลายครั้งว่าดวงประเทศไทยจะยังไม่ดีอีกประมาณสัก2ปีนะครับโดยประมาณนะเพราะฉะนั้นน่ะก็พยายามนะครับ สร้างบุญสร้างบารมีทำบุญทำทานกันให้เยอะๆนะครับดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองให้มากโรคภัยจะยังไม่หายไปยังมีและอาจจะมี ของใหม่ขึ้นด้วยนะครับ ระมัดระวังกันกันละกันขอพูดแค่นี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเข้าดวงชะตาประจำเดือนพฤษภาคมกันดีกว่าครับ สวัสดีชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านนะฮะดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาติดตามรับชมรับฟังกันนะฮะชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยนะดาวประจำตัวคือดาวพระอังคารนะครับดาวพระอังคารเนี่ยเดือนนี้ไม่ย้ายไปไหนเลยอยู่ในเรือนมรณะเป็นพินทุบาทด้วยเพราะฉะนั้นนะชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยนะยังไงยังไงก็ต้องระมัดเรื่องการเจ็บป่วยแล้วก็ระมัดระวังเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักคนในครอบครัวด้วยนะครับแต่สิ่งที่อยากให้ระมัดระวังมากที่สุดก็คงเป็นเรื่องของอาการเจ็บป่วยและทั้งของตนเองแล้วก็ของคนในครอบครัวด้วยในเดือนพฤษภาคมเนี่ยทั้งเดือนเลยนะยังไงก็ดูแลสุขภาพให้ดีก็แล้วกันนะครับเดือนนี้ดาวย้ายน้อยนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงดาวที่นิ่งๆอยู่กับที่กันก่อน ดาวพระอังคารเนี่ยพูดไปแล้วเป็นดาวที่ หยุดนิ่งอยู่กับที่ทั้งเดือนนี้เหมือนกันแล้วเดี๋ยวดวงอื่นๆนะครับดาวพระพฤหัสนะครับเราเลข5เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินและดาวเจ้าเรือนปุตตะคือการเริ่มต้นใหม่นะครับหรือบุตรบริวารโคจรอยู่ในเรือนพันธุอันนี้เป็นปฐมเกณฑ์ดีนะชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ย <laughs> กับคนรักคู่ครองมีปัญหาแล้วระวังเรื่องเจ็บป่วยแล้วแต่หูเสน่ห์ชาวลัคนาราศีพิจิกยังดีอยู่มากเลยนะครับแล้วก็เป็นเสน่ห์ที่แหมจะว่าไปแล้วเนี่ย มีโอกาสได้ เอาคือ ดีแหละเอาเสน่ห์เนี่ยดีแล้วก็มีโอกาสที่จะมีรายได้เนี่ยใหม่ๆเข้ามาแบบง่ายๆด้วยเพราะว่าดาวพระพฤหัสตอนนี้เป็นปฐมเกณฑ์นะครับแล้วก็มีโอกาสได้ทำอะไรกับบ้านของตัวเองเนี่ยเพิ่มเติมอาจจะมีเรื่องราว มีการทำหรือมีการซื้อของใหม่เข้ามาตกแต่ง ภายในบ้านนะครับเป็นช่วงเวลาที่ดีของชาวลัคนาราศีพิจิกเลยนะครับต่อไปดาวที่หยุดนิ่งอยู่กับที่อีกคือดาวพระเสาร์ดาวพระเสาร์นี่เป็นดาวเจริญสัจจะหรือกลุ่มเพื่อนสังคมนะครับโคจรอยู่ในเรือนสัจจะเป็นเกษตร ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยนะก็เป็นช่วงเวลาที่ยังกลุ่มเพื่อนสังคมเยอะอะผมก็มองว่าอาจจะเป็นความวุ่นวายเหมือนกันนะแต่ว่าเป็นเรื่องที่มันก็ต้องทำอะ มันเป็นกลุ่มเพื่อนสังคมแล้วเป็นแหล่งที่ทำให้เราอาจจะมีรายได้หรือมีชื่อเสียงได้รับการยอมรับของสังคมด้วยนะครับต่อไปดาวพระราหูนะครับพระราหูอ่ะอยู่ในเรือนปัตตนิพระราหูเป็นดาวเจริญพันธุนะอยู่ในเรือนปัตตนิก็ อันเนี้ยเป็นองค์เกณฑ์นะครับเป็นกีตะเกณฑ์นะและเป็นอุดมเกณฑ์ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวลัคนาราศีพิจิกอ่ะ ดาวราหูดวงนี้ดีมากแล้วก็เดินดีแบบคุมทั้งกระดานดาวทั้งหมดเลยทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกอ่ะ ดวงชะตามั่นคงเข้มแข็งอยากจะทำอะไรเนี่ยนะก็มักจะทำได้ดั่งใจนะครับประสบความสำเร็จได้ง่ายแต่ว่าอย่าไปเพ้อฝันสูงนะเอาอะไรที่แบบมันอยู่บนพื้นฐานที่มันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้แล้วเราคิดฝันทำและทำเต็มที่ดวงแบบนี้มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ดาวอีกดวงหนึ่งที่หยุดนิ่งอยู่กับที่อีกคือดาวพระพุธนะครับดาวพระพุธคือดาวเจริญมรณะและดาวเจริญลาภะโคจรอยู่เรือนปัตตานี ยังไงก็ระมัดระวังเรื่องการเจ็บป่วยนะแต่ว่าผมมองว่าการเจ็บป่วยเนี้ย ไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวชาวลัคนาราศีพิจิกเองจริงๆอะนะน่าจะเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวโดยเฉพาะคนรักคู่ครองคนในบ้าน ดูแลให้ดีก็แล้วกัน เป็นไปได้เดือนพฤษภาคมนี้ อยู่กับบ้านได้ <laughs> ดี work from home นะครับอยู่บ้านช่วยตัวเองช่วยเหลือตัวเองนะ อยู่บ้านช่วยเหลือสุขภาพร่างกายของตัวเองนะครับไม่จำเป็นไม่ต้องออกไปข้างนอกให้มันมีความเสี่ยงโอเคไหมนะครับเดือนนี้มีดาวย้ายน้อยย้ายแค่3ดวงเอง4วันนะครับเอาดวงแรกก่อนนะย้ายวันที่6พฤษภาคมนะครับวันที่6พฤษภาคมเนี่ยดาวพระศุกร์ย้ายนะครับดาวพระศุกร์จะย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนปัตตานี เป็น <laughs> เกษตรด้วยเป็นพินทุบาทด้วยคือระวังเรื่องคนรักคู่ครองให้ดีอ่ะ ถ้าเขาเจ็บป่วยแล้วเขาไม่บอกเรานะเราก็ไม่รู้จริงไหม ผมว่าชาวลัคนาราศีพิจิกอ่ะต้องสังเกตเองอ่ะคือเดือนนี้คนรักอ่ะมีโอกาสที่จะเจ็บป่วยอ่ะสูงมากเลยเดือนพฤศจิกาเดือนพฤษภาคมเนี้ยของชาวลัคนาราศีพิจิกนะ หมั่นสังเกตหมั่นดูแลเข้า ดูแลใกล้ชิดกันละกันตัวท่านเองคงไม่ได้เป็นหรอกนะครับแต่ว่าคนรักคู่ครองเนี่ยสิอันตรายนะครับต่อไปนะครับดาวที่จะย้ายอีกก็คือในวันที่13พฤษภาคมนะครับง่วงนะครับลิ้นเลยพันกันไปหมดเลยวันที่13พฤษภาคมนะครับดาวพระเกตย้ายนะครับย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนลาภะอย่างนี้ค่อย สบายใจหน่อย มีโอกาสได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับจะไปไหนมาไหนเนี่ยช่วงเนี้ยไปอธิษฐานขอนะ มีโอกาสได้โชคมีโอกาสได้ในสิ่งที่เกินกว่าที่ตัวเอง ขออธิษฐานเอาไว้หรือไม่ได้อธิษฐานไว้ไม่ได้ <laughs> ไอ้ที่ไม่ได้อธิษฐานน่ะเสือกได้อะไรเป็นอย่างเงี้ยเอ้ยมันมีความเป็นไปได้นะลองดูแล้วกันแล้ว feedback กันด้วยนะครับ ต่อไปนะครับดาวที่จะย้ายอีกคือในวันที่15พฤษภาคม15พฤษภาคมเนี่ยดาวพระอาทิตย์ย้ายนะครับดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะหรือการงานนะครับโคจรเข้าไปในเรือนปัตตานี มีโอกาสได้งานได้คู่สัญญาได้ partner ได้หุ้นส่วนได้ คู่คิดอะไรที่เกี่ยวข้องกับการงานเนี่ยนะครับหลังวันที่15พฤษภาคม1เดือนเนี้ย มีโอกาสที่จะได้ไปช่วงเวลาที่ดีเรื่องการงานเลยทีเดียวนะครับ สุดท้ายดาวที่จะย้ายอีกนะครับก็คือในวันที่31พฤษภาคมสิ้นเดือนไปเลยดาวพระศุกร์ย้ายนะครับดาวพระศุกร์ย้ายเนี้ย ก็คนรักอีกแล้วแหละดาวปัตตานีกับวินาศเนี่ยโคจรเข้ามรณะระวังสุขภาพร่างกายของคนรักคู่ครองให้ดีกันแล้วกันดาวมันเดินค่อนข้างที่จะชัดนะเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูอีกศาสตร์หนึ่งคือไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีนี่จะบอกอะไรกับชาวลัคนาราศีพิจิกบ้างในดวงชะตาในเดือนพฤษภาคม 2564 ผมจำได้ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยนะไพ่ตอบไม่เหมือนผมอ่ะ2 เดือนแล้วเดือนนี้จะเป็นยังไงบ้างมาว่ากันนะครับใบที่1นะครับเป็น1ไม้เท้านะครับใกล้เคียงละ2นะครับเป็น Judgment นะครับใบที่3นะครับเป็น8ถ้วยนะครับใบที่เท่าไหร่4นะครับเป็น The Strength นะครับ ใบที่5ครับคือ Knight of Cups นะครับอัศวินถือถ้วยนะครับใบที่6นะครับคือ5ดาบ ใบที่7นะครับเป็น4ดาบโอ้ยงานนี้มาเหมือนว่า ใบที่8นะครับเป็น Page of Swords นะครับเด็กถือดาบนะครับใบที่9นะครับเป็น เด็กถือไม้เท้านะครับใบสุดท้ายของงามๆหน่อยนะ ใบสุดท้ายใบที่10นะครับคือ6ไม้เท้าโอ้โหก็ยังชั่ว แหมเปิดมาดูจะเหนื่อยแล้วนะเนี่ยเอาล่ะเดี๋ยวผมจะกล้องมาซูมที่ไพ่แล้วเรามาคุยกันต่อครับ เอาละครับนี่ก็คือหน้าไพ่ของชาวลัคนาราศีพิจิกนะฮะ ดูจากไพ่นะคือ มีความไม่ค่อยต่างนะกับเรื่องของตำแหน่งดาวเท่าไหร่นะครับคือชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ย เรื่องดวงการงานเอาจริงๆแล้วมันยังดีอยู่แหละเว้นแต่ว่าท่านไม่ใช่ลัคนาราศีพิจิกหรือว่าดาวพระราหู เสียนะครับถ้าพระราหูเสียหรือว่าท่านลัคนาท่านผิดอ่ะ การงานเดือนนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเป็นราศีพิจิกจริงๆนะยังไงเรื่องงานต้องดีนะครับ อุปสรรคปัญหาในเดือนพฤษภาคมเนี่ยโอ้โหไม่อยากจะบอกคืออุปสรรคคือท่านขาด คนช่วยเหลือนะครับต้องทำอะไรเองคนเดียวลำพังเหน็ดเหนื่อยครับพูดได้คำเดียวเหน็ดเหนื่อยอโลนมากฮะอยู่คนเดียวนะครับเปลี่ยวใจนะฮะไม่ใช่อยู่คนเดียวเรื่องความรักนะเรื่องงานนะครับเรื่องงานการเงินเนี่ยอะไรที่เราคิดไว้คาดหวังไว้ว่า มันจะได้ไหมจะได้รับอนุมัติหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ครับมีโอกาสที่จะได้นะคนรักคู่ครองเนี่ย เจ็บป่วยนะดูแลให้ดีมีโอกาสจริงๆตอนนี้เขาอาจจะไม่บอกก็ได้นะแต่ว่าในเดือนพฤษภาคมนะแต่เราก็คงต้องสังเกตว่าเขาเจ็บป่วยว่าอะไรจริงๆไหมนะครับ ดาวเดินลักษณะเนี้ย ดูให้ดีแล้วกันถ้าคนรักคู่ครองคนไหนเนี่ยป่วยอยู่แล้วป่วยหนักด้วยนะป่วยแบบป่วยหนักมากๆอย่างเงี้ยช่วงเดือนพฤษภาคมเนี้ยมาดูดวงกันดีกว่าแล้วเดี๋ยวจะบอกให้ว่าให้ทำบุญอะไรเผื่อว่า ร้ายมากๆอ่ะอย่างน้อยๆอ่ะก็จะได้ดีขึ้นนะครับ เรื่องของกลุ่มสังคมเนี่ยบอกเลยนะชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยนะ ยังคงหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับยังคงอาจจะต้องแบบเข้ากลุ่มเพื่อนสังคมไว้ก่อนนะครับมีการเดินทาง มีความแบบไม่อยากจะเข้าสังคมอ่ะ คือแล้วเป็นอย่างเงี้ยทุกเดือนเลยทั้งที่ดาวสัตว์ช้าเนี่ยเป็นเกษตรแต่ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยไม่ค่อยโอเคกับเรื่องการเข้าสังคมสักเท่าไหร่อ่ะคือเข้าได้นะแต่ว่าทีๆบ่อยๆมันไม่ใช่จริตของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับเรื่องของเดือนนี้น่าจะมีอะไรใหม่ๆเนี่ยเข้ามาในบ้านบ้างแหละนะครับน่าจะมีบ้างแหละนะแล้วก็ เดือนนี้หรอ เรื่องเครดิตอะเรื่องชื่อเสียงเรื่องการเป็นที่ยอมรับอะเดือนนี้เรื่องงานอาจจะมีแบบเล็กน้อยนะคือมีความรู้สึกว่าชาวลัคนาราศีพิจิกอะมันดู drop ลงอะผมมีความรู้สึกว่ามันดู drop ลงอะเรื่องของความน่าเชื่อถือหรือเรื่องอะไรต่ออะไรของชาวลัคนาราศีพิจิกอะมันดู drop ลงนะมีอะไรหรือเปล่า คือจริงๆอะ ท่านไหนที่แบบยังงงหรือสงสัยคือผมดูไพ่เนี่ยผมก็มีความงงๆนะเพราะว่า ดวงของชาวลัคนาราศีพิจิกจริงๆอ่ะค่อนข้างที่จะดีแต่ว่าด้วยจริตของชาวลัคนาราศีพิจิกอ่ะดีแบบเนี้ย หลายคนเนี่ยไม่ชอบนะครับ มันอาจทำให้แบบ drop อาจจะทำให้กำลังใจหรือความรู้สึกอะไรความขี้เกียจเนี่ยมันอาจจะมีมาบ้างก็ได้ ก็เลยทำให้ท่านแบบมีความติสต์มีความ อารมณ์เยอะอยากทำก็ทำไม่อยากทำก็ไม่อยากทำอ่ะแต่ว่าเอานะเดือนนี้เนี่ยอะไรที่ตัวเองตั้งใจทำนะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จกันแล้วกันเรื่องการงานเนี่ยผมพูดมาตลอดทุกเดือนทุกคลิปชาวลัคนาราศีพิจิกยังดีอยู่นะครับที่เหลือเนี่ยก็คือความอยากความไม่อยากความ อารมณ์ความรู้สึกที่ไม่อยากจะเข้าสังคมไม่อยากจะเจออะไรมากมายยังคงแบบเป็นพิจิกอยู่อ่ะแต่ว่างานต้องดีอ่ะถ้าคนไหนงานไม่ดีผมว่าอาจจะไม่ใช่พิจิกอ่ะหรือมีความเป็นไปได้ว่าดาวพระราหูดาวพระอังคารเนี่ยเสียแบบนี้ก็จะไม่ส่งผลที่ดีกับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับเอาล่ะนี่คือภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกครับสำหรับท่านไหนที่อยากติดต่อมาดูดวงออกแบบลายเซ็นดูฮวงจุ้ยหรืออะไรต่างๆที่เกี่ยวกับดวงชะตารวมไปถึงการแก้ไขดวงชะตาด้วยนะอย่าเรียกว่าการแก้ไขเลย การปรับดวงให้เข้ากับสถานการณ์จะดีกว่าก็ติดต่อมาได้ทาง QR code ที่ผมขึ้นไว้หน้าจอนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับจะได้มีอารมณ์อยากจะทำคลิปขึ้นมาบ่อยๆนะครับสำหรับในวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ